กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยนะครับผมวันนี้คือผมนาย SAFETYGAMER กันแล้วในเกม Infinity Ops นะครับผม ก็ หลังจากที่ลงคลิปเอ่อ Infinity Ops เอ่อคลิปแรกไปนะครับผมก็มีคนดูได้เข้ามาสอบถามว่าเอ่อสร้างห้องกันยังไงครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างห้องนะครับว่าวิธีการสร้างห้องจะเป็นยังไงก็เริ่มจากการที่เราเนี่ยมากดที่ตรงข้างๆที่เขียนคำว่าเพื่อต่อสู้นะครับคือรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับก็จะมีทีม deathmatch จุดยุทธศาสตร์แล้วก็ deathmatch นะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบเลือกไว้เฉยว่าจะเราจะเล่นอะไรแต่นี้มันก็ถึงเลเวลสิบเลเวลแปดเราค่อยเล่นถึงจะเล่นได้เนาะ แต่ว่าเราก็จะมากดที่อันสุดท้ายนะครับที่เขียนคำว่าเกมที่กำหนดเองนะครับผม เมื่อเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับก็คืออันนี้คือเป็นรายการที่ คนเขาสร้างห้องขึ้นมาเพื่อเล่นกับเพื่อนนะครับผมก็เป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าเราจะมาโฟกัสที่นี่เลยครับการสร้างเกมนะครับผมกดมาที่สร้างเกมเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมี หลายโหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นทีม Deathmatch Deathmatch หรือว่ายึดจุดยุทธศาสตร์นะครับผมก็ประมาณนี้มีสาม สามรายการนะที่ให้เราเลือกนะครับต่อมาก็จะเป็นการเลือก ด่านนะครับแต่ละด่านที่ว่าเราอยากเล่นด่านอะไรนะผมเออก็มีหลายด่านนะประมาณเจ็ดด่านด้วยซ้ำไปนะผมก็ ถ้าเกิดเบื่อด่านนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับผมโอเค ต่อมาครับก็จะเป็นวัตถุประสงค์นะครับวัตถุประสงค์ก็คือการเลือกนะครับว่า เมื่อเราฆ่าศัตรูครบถึงสามสิบแล้วเนี่ยเกมมันจะจบเลยก็ได้นะผมก็แล้วแต่เราเราจะเอาเยอะก็ห้าสิบคนขึ้นไปนะผมก็ประมาณนี้แล้วก็สามารถเลือกเวลาได้ด้วยนะครับว่าเกมนี้เราจะกำหนดไว้ที่เท่าไหร่ก็มีสามนาทีห้านาทีแปดนาทีนะครับผม แล้วต่อมาก็จะเป็นการเลือกผู้เล่นนะครับเลือกผู้เล่นนะครับ เอาให้มัน match และ balance ของการเล่นระดับ ทีมทั้งสองทีมนะผมก็ถ้าเป็นผมแนะนำก็สามารถเล่นประมาณสิบคนก็ได้แปดคนก็กำลังดีนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาแบบมันชัวร์ๆเนี่ยถ้าเกิดมีเพื่อนเยอะๆเนี่ยก็คือแบบสิบหกคนไปเลยครับผมเต็มที่ครับผมแน่นอนสุดๆเลยครับผม แล้วก็เลือกระยะเวลาอมตะนี่คือการเกิดขึ้นมาแล้วสามารถอมตะได้กี่วินาทีนะครับผมก็มีศูนย์วิสามวินะครับแล้วก็ห้าวินะครับผมแล้วก็สิบวิแล้วก็ตามด้วย กลับมาที่ศูนย์วิเหมือนเดิมคือถ้าผมแนะนำนะครับผมก็แนะนำให้เป็นว่าศูนย์วิละกันคือมาถึงก็คือดักเกิดได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดไม่อยากให้มีการดักเกิดขึ้นก็สามวินาทีก็ได้ครับผมโอเค แต่ว่าผมขอแนะนำว่าไม่แนะนำให้เล่นกับชาวต่างชาตินะครับส่วนมากชาวต่างชาติ ส่วนมากที่ผมเข้าไปเล่นเนี่ยชาวต่างกับชาวต่างชาติครับเซิร์ฟมันจะ lag มากๆแล้วคือแบบเห็นตัวฝั่งตรงข้าม warp แบบ warp ไป warp มาคืออยู่ๆผมก็ตายอยู่ผมก็ตายอะไรเงี้ยไม่ได้เจอโปรนะครับแต่ว่า เขาอยู่ข้างๆเราแต่เราไม่เห็นเขานะครับผมโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็มา สอนการสร้างห้องประมาณนี้ละกันครับแล้วก็เอาไปสนุกเล่นกับเพื่อนๆได้เลยตามใจชอบของคนดูเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย